ใครที่เป็นสาวกลูฟี่ตองบอกเลยค่ะว่าอยากให้ดูคลิปนี้ให้จนจบเลยเพราะว่าตัวน้องโมเดลอลังการมากตองมั่นใจได้เลยค่ะว่าตองไม่เคยทำโมเดลลูฟี่แบบนี้ที่ไหนมาก่อนทุกคนก็ยังไม่เคยเห็นแน่นอนเป็นตัวน้องโมเดลลูฟี่แบบผมขาวใหญ่อลังการสวยสุดซึ่งกระปุกนี้นะคะ
มาก และ ขาว สุด
ก็จะเป็นกระปุกอเนกประสงค์นะลูกค้าเป็นคน request มานะคะนะคะ
ส่วนด้านล่าง
ลูกค้าบอกว่าอยากได้เป็นธีมทะเลพวกปะการังหรือสัตว์ตองก็จัดให้ได้เลยค่ะ
น้ำ
ตามคำขอของลูกค้าต้องบอกก่อนเลยว่ากล่องอเนกประสงค์ชิ้นนี้คืออลังการมากๆ
เลย
รับรองเลยค่ะว่าใครได้ใช้ต้องมีโดนทักโดนถามทุกคนแน่นอนลูกค้าสามารถส่งมาให้ตองทำได้เลยนะคะ
ซึ่ง
หรือว่าอยากจะส่งแบบมาให้ตองดูก็ได้นะ เดี๋ยวตองหาของให้ค่ะนี่เลยทุกคนดูตัวน้องโมเดลสิคะน่ารักมากๆคือมันอลังการสุดๆเลยค่ะ
ค่ะ มาก
คือตองไม่เคยทำโมเดลลูฟี่แบบนี้มาก่อนเลยบอกเลยค่ะว่าใครสาวกลูฟี่ต้องชอบมากๆแน่ๆเลยด้านบนลูกค้า
ตอง เลย
request อยากติดเป็นพวกปะการังสัตว์น้ำนะคะ ตองก็จัดให้ตามคำขอซึ่งเป็นแบบ ทรี ดี ทั้งนั้นเลยนะคะทุกใบสามารถเปิดใช้งานได้ตามปกตินะ
ค่ะ
ไม่ใช่แค่ตั้งโชว์สวยอย่างเดียว เพราะตองอยากเน้นให้ใช้งานจริงได้นี่ก็คือผลงานที่เสร็จแล้วค่ะทุกคนเป็นยังไงบ้างคะน่ารักไหมเอ่ย
และด้วย